แปด โคปกะโมคคัลลานสูตรว่าด้วยพราหมณ์ชื่อโคปกะโมคคัลลานะ เจ็ดสิบเก้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วไม่นาน ท่านพระอานนท์พักอยู่ณพระเวรุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นแลพระเจ้าอชาตศัตรู เวเทหิบุตรกษัตริย์แคว้นมคธ ทรงระแวงพระเจ้าปัชโชต จึงรับสั่งให้ปฏิสังขรณ์กรุงราชคฤห์ ครั้นเวลาเช้า ท่านพระอานนท์ครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ ได้คิดอย่างนี้ว่า ยังเช้าเกินไปที่จะเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ทางที่ดีเราพึงเข้าไปหาโคปกะโมคคัลลานะ พราหมณ์ถึงที่ทำงาน แล้วเข้าไปยังที่นั้น โคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์ เห็นท่านพระอานนท์เดินมาแต่ไกล จึงได้กล่าวกับพระอานนท์ว่า ขอเชิญท่านพระอานนท์เข้ามาเถิด ขอต้อนรับนานๆ ท่านพระอานนท์จะมีเวลามาที่นี่ ขอเชิญท่านพระอานนท์จงนั่งเถิด อาสนะนี้ปูไว้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้นั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แล้ว ส่วนโคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์เลือกนั่งณที่สมควรแห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งต่ำกว่า ได้กล่าวกับพระอานนท์ว่า ท่านพระอานนท์ มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ที่ประกอบด้วยธรรมครบข้อทุกประการ อย่างที่ท่านพระโคดมผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงประกอบพร้อมแล้ว ท่านพระอานนท์กล่าวว่าพราหมณ์ ไม่มีภิกษุ สักรูปหนึ่งเลยที่ประกอบด้วยธรรมครบทุกข้อทุกประการ อย่างที่พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงประกอบพร้อมแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ยังทรงมรรคที่ยังไม่อุบัติให้อุบัติ ยังทรงมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิด ตรัสบอกมรรคที่ไม่มีใครบอกได้ ทรงทราบชัดมรรค ทรงรู้แจ้งมรรค ทรงฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในบัดนี้ เป็นผู้ดำเนินตามมรรคในภายหลังจึงประกอบพร้อมอยู่ เรื่องนี้ท่านพระอานนท์ได้สนทนากับ โคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์ค้างไว้ ขณะนั้น วัสกาพราหมณ์มหาอมาตย์แห่งแคว้นมคธ เที่ยวตรวจราชการในกรุงราชคฤห์ ได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่ทำงานของโคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์ แล้วได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า ท่านพระอานนท์ บัดนี้พระคุณเจ้านั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ และท่านทั้งสองได้สนทนากันเรื่องอะไรค้างไว้ ท่านพระอานนท์กล่าวว่า พราหมณ์ ในเรื่องนี้ โคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์ ได้กล่าวกับอาตมาภาพอย่างนี้ว่า ท่านพระอานนท์ มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ที่ประกอบด้วยธรรม ครบ ทุกข้อทุกประการ อย่างที่ท่านพระโคดมผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงประกอบพร้อมแล้ว เมื่อโคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์กล่าวอย่างนี้แล้ว อาตมาภาพได้ตอบว่าพราหมณ์ ไม่มีภิกษุสักรูปหนึ่งเลยที่ประกอบด้วยธรรมครบทุกข้อทุกประการ อย่างที่พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงประกอบพร้อมแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงยังมรรคที่ยังไม่อุบัติให้อุบัติ ทรงยังมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิด ตรัสบอกมรรคที่ไม่มีใครบอกได้ ทรงทราบชัดมรรค ทรงรู้แจ้งมรรค ทรงฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในบัดนี้ เป็นผู้ดำเนินตามมรรคในภายหลังจึงประกอบพร้อมอยู่ เรื่องนี้แลที่อาตมาภาพได้สนทนากับโคปกะโมคคัลลานะพราหมณ์ค้างไว้ ก็พอดีท่านมาถึง แปดสิบ วัสการพราหมณ์ถามว่า ท่านพระอานนท์ มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ที่ท่านพระโคดมพระองค์นั้นทรงแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเธอทั้งหลาย ซึ่งพระคุณเจ้าพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ตอบ พราหมณ์ ไม่มีภิกษุรูปหนึ่งเลยที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงแต่งตั้งไว้ว่าเมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเธอทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพทั้งหลายจะพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหมที่สงฆ์สมมุติ คือภิกษุที่ ภิกษุเป็นเถระจำนวนมากแต่งตั้งไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหลายพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ พราหมณ์ ไม่มีภิกษุสักรูปหนึ่งเลยที่สงฆ์สมมุติ คือภิกษุที่ภิกษุผู้เป็นเถระจำนวนมากแต่งตั้งไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพทั้งหลายพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ ก็เมื่อไม่มีที่พึ่งอย่างนี้ อะไรเล่าเป็นเหตุแห่งความสามัคคีกันโดยธรรม พราหมณ์ อาตมาภาพทั้งหลาย มิใช่ไม่มีที่พึ่ง อาตมาภาพทั้งหลายเป็นคนมีที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นที่พึ่ง วัสการพราหมณ์กล่าวว่า ท่านพระอานนท์ เมื่อกระผมถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหมที่ท่านพระโคดมพระองค์นั้นทรงแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเธอทั้งหลาย ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหลาย พึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ท่านก็ตอบว่าพราหมณ์ไม่มีภิกษุสักรูปหนึ่งเลย ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ภิกษุนี้จะเป็นที่พึ่งของเธอทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพทั้งหลายพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ เมื่อกระผมถามท่านว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ที่สงฆ์สมมุติ คือภิกษุที่ภิกษุเป็นเถระจำนวนมากแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหลายพึงเข้าไปหาในบัดนี้ ท่านก็ตอบว่าพราหมณ์ ไม่มีภิกษุสักรูปหนึ่งเลยที่สงฆ์สมมุติ คือภิกษุที่ภิกษุผู้เป็นเถระจำนวนมากแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพทั้งหลายพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ และเมื่อกระผมถามท่านว่า ก็เมื่อไม่มีที่พึ่งอย่างนี้อะไรเล่าเป็นเหตุแห่งความสามัคคีโดยธรรม ท่านก็ตอบว่าพราหมณ์ อาตมาภาพทั้งหลายมิใช่เป็นคนไม่มีที่พึ่ง อาตมาภาพทั้งหลายเป็นคนมีที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นที่พึ่ง ท่านพระอานนท์ก็คำที่พระคุณเจ้ากล่าวมาแล้ว กระผมจะพึงเข้าใจเนื้อความได้อย่างไร แปดสิบเอ็ด มีอยู่พราหมณ์พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติสิกขาบทแสดงปาฏิโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย ทุกวันอุโบสถ อาตมาภาพเท่าที่มีอยู่นั้น จะเข้าไปอาศัยคามเขต แห่งหนึ่งอยู่ ทุกรูปจะประชุมร่วมกัน แล้วเชิญภิกษุรูปที่สวดปาฏิโมกข์ได้ ให้สวด ขณะสวดปาฏิโมกข์มีภิกษุ ต้องอาบัติ มีโทษที่ล่วงละเมิดอยู่ อาตมาภาพทั้งหลายจะให้เธอทำตามธรรม ตามพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคทรงพร่ำสอนไว้ ได้ยินว่า ภิกษุผู้เจริญทั้งหลายมิได้ ใช้ให้อาตมาภาพทั้งหลายทำ ธรรมที่ใช้อาตมาภาพทั้งหลายทำ ท่านพระอานนท์ มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ที่พระคุณเจ้าทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชา แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ในบัดนี้ มีอยู่ ภิกษุรูปหนึ่งที่อาตมาภาพทั้งหลายสักการะ เคารพนับถือบูชา แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ เมื่อกระผมถามท่านว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหมที่ท่านพระโคดมพระองค์นั้นทรงแต่งตั้งไว้ เมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลาย ซึ่งพระคุณเจ้าพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ท่านก็ตอบว่าพราหมณ์ ไม่มีภิกษุสักรูปหนึ่งเลยที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นจะทรงแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่พึ่งของเธอทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพทั้งหลายพึงเข้าไปหาในบัดนี้ เมื่อกระผมถามท่านว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหมที่สงฆ์สมมุติ คือภิกษุที่ภิกษุผู้เป็นเถระจำนวนมากแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้ จะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ก็ท่านตอบว่าพราหมณ์ ไม่มีภิกษุแม้สักรูปหนึ่งเลยที่สงฆ์สมมุติ คือภิกษุที่ภิกษุผู้เป็นเถระจำนวนมากแต่งตั้งไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จักเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพทั้งหลายพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ เมื่อกระผมถามท่านว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหมที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชา แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ได้ในบัดนี้ พระคุณเจ้าตอบว่า พราหมณ์ มีภิกษุอยู่รูปหนึ่งที่อาตมภาพทั้งหลายสักการะ เคารพนับถือบูชา แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ได้ในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ คำที่พระคุณเจ้ากล่าวมาแล้วนี้กระผมจะพึงเข้าใจเนื้อความได้อย่างไร ทำได้อย่างไร ทำได้